มาฝึกคนเดียวนะคะ <laughs> นี่ห้องฝึกนะคะ แล้วก็จะมีเตียงผู้ป่วยให้ฝึกนะคะ เดี๋ยวกฤษณาจะไปเอาอุปกรณ์นะคะ มาฝึกฉีดยา อันนี้คือเข็มนะคะ ที่จะใช้ อันนี้เข็มดึงยา อันนี้เข็มฉีดนะคะ ฉีดสะโพก แล้วก็พวก ของพวกนี้ก็คือฟรีนะคะ วันนี้กฤษณาใช้ตัว 2 มิลกับตัว 1 มิลนะคะ ของพวกนี้ฟรีนะคะ